หลวงปู่กอง ยโสธโร วัดกู่พระโกนา อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด เทพเจ้าแห่งความเมตตา ท่านเป็นเกจิผู้เรืองเวทแห่งดินแดนสุวรรณภูมิ ผู้บูชาศรัทธาต่างบอกว่า หลวงปู่ท่านนี้ไม่ธรรมดา ท่านเป็นพระผู้มีอภิญญาสูง ในด้านวิปัสสนากรรมฐาน มีพลังจิตแก่กล้า ประกอบด้วยอักขระเลขยันต์ อีกทั้งวิชาเวทมนต์คุณไสย เป็นผู้ที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือบูชามาโดยตลอด ตราบเท่าทุกวันนี้ จนมีฉายาว่า เทพเจ้าผู้มีอิทธิฤทธิ์เหนือวิญญาณ เพราะท่านทำให้จิตที่เป็นมโนส่วนลึก ที่ทำให้เป็นโรคด้วยอำนาจของกิเลส คือเป็นจิตที่ประกอบด้วยอวิชชา หรือมิจฉาทิฏฐิ เป็นเชื้อโรคที่ก่อให้เกิดทางวิญญาณ คือความยึดมั่นถือมั่น หายไปจากใจคนส่วนใหญ่ได้ หลวงปู่กองท่านออกธุดงค์ไปถึงพนมเปญประเทศกัมพูชา ได้ฝึกกรรมฐานและสรรพวิชาจากครูบาอาจารย์ต่างๆ รวมถึงสืบสายวิชาพนมตะแบงและเขมรโบราณ มีความเชี่ยวชาญจนเป็นที่ยอมรับจากอาจารย์ทุกท่าน และเมื่อใดที่หลวงปู่กองท่านปักกลด จะมีดวงวิญญาณมาขอส่วนบุญ และสิงสาราสัตว์มาเดินวนรอบกลดทุกวัน ท่านก็แผ่เมตตาให้ตลอด ท่านเป็นศิษย์ใกล้ชิดของหลวงปู่ชม ฐานธรรมโม ด้วยการที่หลวงปู่ชม ท่านมีวิชาอาคมแก่กล้า มีชื่อเสียงลือกระฉ่อนไปทั่วทุกสารทิศ และมีลูกศิษย์ที่เป็นเกจิอาจารย์อยู่หลายองค์ เช่น หลวงปู่วรพจน์วิธาน หลวงปู่กอง หลวงปู่สด เป็นต้น จึงถือได้ว่าหลวงปู่กองเป็นศิษย์เอกรูปสำคัญของหลวงปู่ชม ที่ได้รับการสืบทอดวิชาทุกแขนง รวมทั้งเครื่องรางของขลัง หลวงปู่ชมจะมอบให้หลวงปู่กองเป็นผู้จารอักขระเลขยันต์ให้ วัตถุมงคลของท่านเด่นด้านความเหนียว คงกระพัน แคล้วคลาด และเป็นเมตตาดีมาก ลูกศิษย์ต่างเสาะแสวงหามาบูชา เพราะมีประสบการณ์มากมาย และเห็นเป็นที่ประจักษ์ ท่านมรณภาพในวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สิริอายุ เก้าสิบห้า ปี พรรษา หกสิบเก้า ฝากกดติดตามกดหัวใจกดแชร์เพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ และใครที่ต้องการเช่าบูชา พระเครื่องพระแท้ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ หรือทักมาสอบถามพูดคุยกันได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ